การพัฒนาเมืองรองในประเทศไทยในสายตาของธนาคารโลก แนวทางในการพัฒนาเมืองรองปรากฏอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของประเทศไทยมาหลายฉบับก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาความคืบหน้าในการพัฒนาเมืองรองก็ไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าไหร่นัก ที่จะเติบโตมากที่สุดก็คือสาขาการท่องเที่ยว ส่วนสาขาเศรษฐกิจอื่นก็ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นักด้วยข้อจำกัดหลายประการนะครับ แต่ว่ามันมีรายงานฉบับหนึ่งที่จัดทำโดยธนาคารโลกหรือว่า World Bank และเพิ่งเผยแพร่ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เองนะครับ รายงานนี้ชื่อรายงานตามติดเศรษฐกิจไทย ก็เป็นเรื่องน่าสนใจครับ เพราะว่ารายงานของธนาคารโลกก็เน้นเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ว่ารายงานฉบับนี้และเป็นรายงานฉบับล่าสุด เป็นรายงานที่กล่าวถึงการพัฒนาเมืองรองที่มีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย เรื่องของเศรษฐกิจ จี ดี พี เติบโตเท่าไหร่ หดตัวเท่าไหร่ เงินเฟ้อเท่าไหร่ ก็พูดถึงอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันมีหมวดหนึ่งในรายงานฉบับนี้เลย กล่าวถึงเมืองรองภายใต้หัวข้อว่า สร้างวันพรุ่งนี้ ปลดล็อกศักยภาพการเติบโตของเมืองรอง เขาได้กล่าวหลายประเด็นทีเดียวที่เกี่ยวข้องกับเมืองรองของประเทศไทย เริ่มต้นที่ปัญหาของกรุงเทพทำไมต้องกระจายไปสู่เมืองรองก่อนนะครับ เขากล่าวว่าการพัฒนาเมืองในประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยเน้นแต่ที่กรุงเทพจนกรุงเทพกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเมืองโตเดี่ยว หรือว่า primate city ก็คือแนวคิดที่ว่าเมืองอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยเติบโตไม่ว่าจะเป็นประชากร เศรษฐกิจ สังคม โครงสร้างพื้นฐานและอื่นๆ มากกว่าเมืองอันดับสองของประเทศนั้นมากๆ โดยปกติจะใช้ตัวเลข สิบ เท่านะครับ เป็นตัวชี้วัดถ้าโตกว่าเกิน สิบ เท่าเมื่อไหร่แสดงว่ามีปรากฏการณ์เมืองโตเดี่ยวแล้ว โอกาสทางเศรษฐกิจรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่เหมาะสมที่จะกระจายอยู่ทั่วประเทศจะถูกดูดเข้ามาอยู่ในเมืองอันดับที่หนึ่งแบบที่ประเทศไทยเป็นกับกรุงเทพ แต่ถามว่าทำไมกรุงเทพจึงมีลักษณะเป็นเมืองโตเดี่ยว ก็เพราะว่าตำแหน่งภูมิศาสตร์ของกรุงเทพเนี่ยอยู่ตรงศูนย์กลางของทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานโครงข่ายระบบคมนาคม ก็ได้รับการพัฒนาที่ดีกว่าเมืองอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงเทพมากๆนะครับ แล้วก็มีการขยายการเติบโตออกไปสู่จังหวัดปริมณฑลมากกว่าที่จะไปเติบโตในหัวเมืองในภูมิภาค ซึ่งจะกระจายไปสู่เมืองรองต่อไป แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมารูปแบบการพัฒนาแบบกระจุกตัวแต่ในกรุงเทพขยายไปยังจังหวัดปริมณฑลกลายเป็นภาคมหานครขนาดใหญ่ มันทำให้เกิดความแออัดมากขึ้นเรื่อยๆ ประสิทธิภาพในการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานลดลง แล้วทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการใช้โครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นก็มีปัญหาตามไปด้วย ราคาที่ดินก็แพงมาก แล้วเขายกตัวอย่างว่า สิ่งที่ชี้ชัดของปัญหาการเป็นเมืองโตเดี่ยวของกรุงเทพมากที่สุดก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในปีนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยเกิดปัญหาอย่างหนักมากทั้งทั้งที่น้ำท่วมโดยหลักๆแล้วส่งผลกระทบต่อกรุงเทพและปริมณฑลมากกว่าพื้นที่อื่นๆในภูมิภาคและบางภาคไม่ได้รับผลกระทบนั้นเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าประเทศไทยได้แสดงออกให้เห็นถึงความเปราะบางทางเศรษฐกิจเมื่อกรุงเทพมีปัญหาทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศมีปัญหาตามไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเขาก็แนะนำว่ามันจำเป็นต้องมีการกระจายฐานเศรษฐกิจให้ทั่วถึงทั่วประเทศมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหลักการพื้นฐานในการพัฒนาประเทศเมืองหลักเมืองเดียวไม่สามารถที่จะทำการพัฒนาประเทศและแก้ปัญหาทุกอย่างของประเทศได้ในเวลาเดียวกัน เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลทำหน้าที่ในการให้บริการระดับโลกสำหรับธุรกิจภาคเอกชนและภาครัฐ ในขณะที่เมืองขนาดกลางและเมืองขนาดเล็กอาจจะเหมาะสมในการผลิตในเชิงของอุตสาหกรรมมากกว่า ในเวลาที่ผ่านมาครับเมืองรองของประเทศไทยหลายแห่งได้มีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางกิจกรรมทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคอยู่แล้ว แล้วก็มีอุตสาหกรรมและการผลิตต่างๆที่มีความหลากหลาย จึงควรจะสนับสนุนในการพัฒนาเมืองเหล่านี้ในแต่ละภูมิภาคให้มีศักยภาพในการสนับสนุนความแข็งแกร่งและกระจายการพัฒนาให้มีการพัฒนาอย่างสมดุลไปทั่วประเทศ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ การพัฒนาเมืองรองแม้ว่าโครงการต่างๆของภาครัฐจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ค่อยลงไปอย่างทั่วถึงมากนักแต่การพัฒนาเองของภาคเอกชนและแรงผลักดันที่จะกระจายกิจกรรมหลายๆอย่างออกไปจากกรุงเทพด้วยข้อจำกัดของกรุงเทพมหานครมันทำให้การเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมต่อหัวนะครับของเมืองรองเติบโตมีอัตรานะครับการเติบโตไม่ใช่ตัวเลขเฉยๆนะครับแต่เป็นอัตราการเพิ่มขึ้นมากกว่ากรุงเทพเกือบสิบห้าเท่า เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเศรษฐกิจของกรุงเทพเติบโตเต็มที่และถึงจุดอิ่มตัวแล้ว เมืองรองที่กระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ผลิตภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วกว่าขนาดประชากรที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านทุนมนุษย์แล้วก็ปรับเปลี่ยนกรอบการทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นทำให้เทศบาลหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะใส่กลไกและงบประมาณในการขับเคลื่อนท้องถิ่นตัวเองได้มากขึ้นเพราะฉะนั้น เมืองรองเหล่านั้นเริ่มมีบทบาทในเชิงธุรกิจและการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจกับภูมิภาคในขณะเดียวกันก็สามารถช่วยบรรเทาความยากจนและดูดซับแรงงานที่อพยพจากชนบทในจังหวัดเดียวกันเข้าสู่เมืองหลักของจังหวัดนั้นได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาครับเพราะว่าโครงสร้างงบประมาณและการบริหารจัดการภาครัฐของประเทศไทยเนี่ยยังรวมศูนย์อยู่ที่รัฐบาลกลางค่อนข้างมากทำให้เมืองรองของประเทศไทยยังต้องพึ่งพารายได้จากรัฐบาลกลางเป็นอย่างมากเมืองรองได้รับการแบ่งบทบาทหน้าที่สำคัญไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการวางแผนพัฒนาเชิงพื้นที่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือว่านโยบายด้านการคลังของตัวเองแทบจะไม่มีบทบาทเลยครับรัฐบาลกลางคุมไว้ทั้งหมด และเมืองรองเหล่านั้นยังต้องพึ่งพาเงินอุดหนุนที่จัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลกลางเป็นอย่างมากในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่างๆปัญหาตัวนี้นะครับทำให้เมืองรองไม่สามารถที่จะบรรลุศักยภาพทางเศรษฐกิจของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าจะมีการลงทุนเป็นอย่างมากแต่ว่าเงินทุนเหล่านั้นกลายเป็นว่าถูกกำหนดทิศทางและควบคุมมาจากรัฐบาลกลาง เขากล่าวถึงประเด็นหลักสำคัญคือต้องมีการมอบอำนาจจากรัฐบาลกลางให้กับท้องถิ่นในมิติเหล่านี้ครับหนึ่งคือการวางผังเมืองสองการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสามคือการเข้าถึงกลไกทางการเงินระยะยาวควบคู่ไปกับการมีเครื่องมือทางการคลังที่จำเป็นก็คือการเก็บภาษีท้องถิ่นแล้วใช้กับท้องถิ่นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง การเก็บภาษีเงินได้แบบ Piggyback หรือหมายถึงการเก็บภาษีส่วนเพิ่มในระดับท้องถิ่นจากภาษีเงินได้ที่จ่ายให้กับรัฐบาลกลางโดย Piggyback นี้รัฐบาลท้องถิ่นมีอิสระในการกำหนดอัตราภาษีส่วนเพิ่มซึ่งประเทศไทยยังไม่มีการใช้อำนาจแบบนี้นะครับซึ่งธนาคารโลกมองว่าถ้าอำนาจในการจัดเก็บภาษีในท้องถิ่นของตัวเองมีมากขึ้นกว่าเดิมก็จะสร้างความยั่งยืนและมั่นคงทางการคลังให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเมืองรองแล้วก็จะมีเงินในการพัฒนาตามศักยภาพของตัวเองที่ท้องถิ่นจะเห็นได้ชัดกว่ารัฐบาลกลางได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้เมืองที่มีรายได้เพียงพอแล้วก็มีความน่าเชื่อถือคือมีเครดิตเพียงพอเนี่ยควรจะสามารถเข้าถึงเงินทุนสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองได้ไม่ใช่เก็บภาษีเพิ่มเติมได้และเอาเงินนั้นไปใช้กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียวเพราะโครงสร้างพื้นฐานหลายๆอย่างเป็นการลงทุนระยะยาวและใช้เงินก้อนใหญ่แล้วก็ได้เงินคืนกลับมาจากค่าใช้บริการและภาษีเหมือนผ่อนชำระมาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรายปีดังนั้นถ้าเก็บภาษีปีต่อปีเงินไม่พอในการลงทุนขนาดใหญ่ในระยะยาว ธนาคารโลกจึงเสนอว่าท้องถิ่นควรจะมีความสามารถในการกู้ยืมเงินและเป็นหุ้นส่วนระหว่างภาครัฐและเอกชนหรือว่า พี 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 ก็จะทำให้ท้องถิ่นมีเงินในอนาคตเพื่อจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเมืองต่างๆทำให้ประชาชนและเอกชนได้รับประโยชน์จากการมีโครงสร้างพื้นฐานและบริการที่ทันสมัย ซึ่งกลไกทางการเงินอันนี้เป็นเครื่องมือปกติที่เมืองหลายๆแห่งในโลกใช้กันและหลายๆเมืองรัฐบาลกลางของประเทศนั้นๆเข้ามาช่วยเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อจะได้มีเงินจำนวนใหญ่พอหรือมากพอในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวที่ต้องลงทุนเป็นจำนวนมากได้ แต่ว่าการที่จะทำได้ตามคำแนะนำของธนาคารโลกที่จะขับเคลื่อนให้เมืองรองมีศักยภาพสูงขึ้นและเป็นกลจักรสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยไม่ใช่เพียงแต่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นกลจักรสำคัญเพียงอย่างเดียวตามในช่วงเวลาที่ผ่านมา ธนาคารโลกบอกว่าต้องปรับกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดว่ารัฐบาลกลางเป็นผู้ควบคุมทุกอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีความสามารถเพียงพอไม่มีกลไกต่างๆไม่มีเครื่องมืออำนาจหน้าที่เพียงพอต้องเปลี่ยนความคิดเลยครับรัฐบาลกลางต้องทำหน้าที่กำหนดหน้าที่และเพิ่มความรับผิดชอบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากขึ้นทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับการสนับสนุนให้มีอิสระในการวางแผนอนาคตของตัวเองแล้วก็มอบอำนาจโดยเฉพาะยิ่งเครื่องมือในการวางแผนทางการเงินอำนาจในการบริหารจัดการการคลังของตัวเองในระยะยาวให้กับท้องถิ่น แล้วก็จะต้องมีข้อกำหนดด้านความโปร่งใสรัฐบาลกลางถอยตัวเองจากคนที่ชี้นำและลงไปทำเองในทุกอย่างเปลี่ยนมาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือเชิงเทคนิควิชาการและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการสนับสนุนการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบของการจัดการแบบนี้ที่รัฐบาลกลางถอยตัวเองออกมาเป็นแค่คนกำหนดภาพใหญ่และเป็นผู้สนับสนุนให้ท้องถิ่นเป็นคนดำเนินการเป็นหลักเป็นเรื่องปกติที่สหภาพยุโรปทำเขาเรียกว่าหลักการของการอุดหนุนโดยมีเกณฑ์ต่างๆที่รัฐบาลกลางตั้งขึ้นแล้วถ้าท้องถิ่นสามารถทำได้ตามหลักการความโปร่งใสหลักการของการมีประสิทธิภาพหลักวิชาการที่ถูกต้องก็จะได้รับเงินสนับสนุนและกลไกในการสนับสนุนจากรัฐบาลกลาง แต่ว่าการเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีในการเสริมสร้างขีดความรู้ความสามารถจากประสบการณ์ต่างๆของรัฐบาลกลางและผู้เชี่ยวชาญสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถพัฒนาตัวเองให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานและมีบุคลากรมีความรู้ความสามารถรวมถึงมีโครงสร้างการจัดการที่เพียงพอต่อการที่จะรับบทบาทหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยนับเป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าต่อไปในอนาคตเมืองรองโดยผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเมืองนั้นๆ จะต้องมีกระบวนการวางแผนของตัวเองที่ตอบสนองและปรับให้เข้ากับความต้องการของเศรษฐกิจสังคมที่อยู่อาศัยแรงงานต่างๆภายในท้องถิ่น แล้วเขาคิดว่าด้วยวิธีการปรับวิธีการคิดเหล่านี้ เมืองรองของประเทศไทยยังมีโอกาสในการพัฒนาและจะกลายเป็นกลจักรสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทย แบ่งเบาภาระหน้าที่และปัญหาของกรุงเทพมหานครให้ลดลงไปด้วยเช่นกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่า ธนาคารโลกได้ทำตัวเป็นกระจกสะท้อนสถานการณ์เมืองรองของประเทศไทยให้เราเห็นอย่างชัดเจน ก็คงต้องนำมาศึกษาแล้วก็มาปรับตัวเองให้สอดคล้องกับทิศทางในการพัฒนาของโลกต่อไป วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ